สวัสดีครับ เป็นไงครับ เราคุยเรื่องฐานภาษี เราบอกว่าฐานภาษีมีสี่ฐาน คือฐานกำไรสุทธิ ฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย ฐานจำหน่ายเงินได้จากในประเทศ ฐานจำหน่ายเงินกำไรจากในประเทศ เราบอกว่าฐานกำไรสุทธิเนี่ยมีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด ที่ตั้งขึ้นการกฎหมายตามกฎหมายไทย บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ กิจการซึ่งดำเนินการเป็นทางการค้าหรือหากำไรกิจการร่วมค้าเหล่านี้จะต้องยื่นภงดห้าสิบและภงดห้าสิบเอ็ดต้องยื่นภาษีกลางปีและภาษีปลายปี ส่วนฐานที่สองเนี่ยฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายเนี่ยก็คือถ้าเราแยกเป็นกลุ่มจะมีสองกลุ่มครับ กลุ่มผู้เสียภาษีในสองกลุ่มนี้ได้แก่กิจการขนส่งระหว่างประเทศ จำได้ใช่ไหมครับมาตราหกสิบเจ็ด กิจการขนส่งระหว่างประเทศ ซึ่งแบบที่ใช้ก็คือภงดห้าสิบสอง ฐานตรงนี้อีก สองคนก็คือเอ่ออีกสองหน่วยงานก็คือมูลนิธิหรือสมาคมที่ไม่ใช่องค์กรสาธารณกุศล ตรงนี้ก็ยื่นแบบภงดห้าสิบห้าท่านเริ่มชินใช่ไหมมีภงดห้าสิบห้ามีภงดห้าสิบสอง อีกฐานหนึ่งตรงสีฟ้าครับอันนี้เป็นฐานจำหน่ายกำไรจำหน่ายเงินได้จากในประเทศไทย จำหน่ายเงินได้นะ จำหน่ายเงินได้แปลว่าอะไรครับเขาไม่ได้ประกอบการในไทย แต่เขาได้รับเงินได้จากประเทศไทย อันนี้จะเห็นได้จากมาตราเจ็ดสิบจะเห็นได้ตามแบบภงด ห้าสิบสี่ ถ้าเราเห็นภงดห้าสิบสี่เราจะนึกถึงว่าอ๋อ มันมีแบบนี้นี่เอง ตรงนี้จะถูกหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นเงินปันผลเราจะหักเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องของภงดห้าสิบสี่ ส่วนตัวสุดท้ายตัวสีเขียวครับฐานจำหน่าย เงินกำไรจากประเทศไทย จำหน่ายเงินกำไรจากประเทศไทยนึกสภาพครับมันก็เหมือนปันผลแต่ตรงนี้มันเป็นกำไร มาตราเจ็ดสิบทวี มาตราเจ็ดสิบทวีตรงนี้คล้ายๆกับกำไรเห็นไหมมันคือคล้ายๆกับเงินปันผลเหมือนเราประมาณปันผลกลับคืนไปที่บริษัทที่มาลงทุนอารมณ์นั้นน่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มี การหักในจ่ายอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะครับในภงดห้าสิบสี่ในมาตราเจ็ดสิบแต่เป็นเจ็ดสิบทวีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่ามีสี่ตัวแบบที่เกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าเราดูจากภาพนี้เราจะเห็นแล้วว่ามีภงดห้าสิบภงดห้าสิบเอ็ดภงดห้าสิบสองภงดห้าสิบห้าภงดห้าสิบสี่ จะเห็นว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้จะถูกจัดกลุ่มด้วยฐานทั้งสี่ฐานละ พอท่านเข้าใจฐานทั้งสี่ฐานนี้พร้อมกับผู้มีหน้าที่เสียภาษีหกกลุ่มนั้นแล้ว ท่านก็มาเติมเต็มคำว่าอีกตัวหนึ่งในภาคปฏิบัติครับ ในภาคปฏิบัติเนี่ยเรานึกถึงสภาพนี้ครับเวลาที่สรรพากร ปฏิกรมสรรพากรครับเจ้าหน้าที่สรรพากรเนาะเขาเชิญพบเขาเรียกพบ เราไปพบไหม บางคนอาจจะไม่ไปพบ บางคนอาจจะไปพบนะแต่ให้ กระดาษ ให้เอกสาร ให้ข้อมูลบัญชี ครบถ้วนไม่ครบถ้วนไม่ครบถ้วนดีกว่าไม่ทำบัญชีไปส่งเขาไม่ให้เอกสารแบบครบถ้วนไม่ให้เอกสารบัญชีใดๆหรือให้ไปแล้วมันรู้สึกมันยังไม่ครบ ตรงนี้มันจึงเกิดฐานด้านล่างตรงนี้ครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะตามที่ผมวงนะ ตรงที่ผมวงนี้นะ ท่านจะเห็นว่า มันจึงมีฐานที่ห้าในบางคนที่พูดแต่ของกรมสรรพากรน่ะไม่ถือเป็นฐานนะแต่บอกว่าฐานร้อยละ ตรงนี้มันตามมาตราเจ็ดสิบเอ็ด จะ ให้อำนาจเจ้าหน้าที่สรรพากรเจ้าหน้าที่ประเมินว่า ให้ใช้เงินได้เท่าที่ท่านเห็นน่ะ เป็นยอดเงินได้ก่อนหักรายจ่ายใดๆ มาคิดภาษีได้เลย มาคิดภาษีเงินได้นิติบุคคลได้เลยในอัตราร้อยละห้าของยอดเงินได้ก่อนหักรายจ่ายใดๆนี่ก็คือเป็นผลพ่วงมาจากหนึ่ง กรณีที่มิได้ทำบัญชี ทำแต่ไม่ครบถ้วน หรือไม่นำส่งบัญชีเอกสารใดๆ หรือไม่นำเอกเอ่อไม่นำเอกสารให้เจ้าหน้าที่ไม่นำส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่ จะเห็นว่าเรามองไปแล้วภาษีเงินได้นิติบุคคลเนาะเราจึงมีการพูดกันถึงสี่ฐาน ผมพูดสี่บวกหนึ่งก็แล้วกันเพื่อให้ท่านเข้าใจถ้าตามตำราของสรรพากรมันก็มีแค่สี่แหละแต่ถ้าบวกหนึ่งก็คือมาตราเจ็ดสิบเอ็ดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดรายได้ก่อนหักใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ท่านลองถามตัวสิครับเราเป็นใครครับ ถ้าเราเป็นบริษัทจำกัดก็ฐานกำไรสุทธิ ถ้าเราเป็นผู้มาลงทุนถูกไหมเป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ไม่ได้ประกอบการในไทย แต่ได้รับเงินได้จากประเทศไทย ไม่ได้ประกอบการในไทยแต่ได้รับเงินได้จากประเทศไทยเป็นนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศแบบนี้ภกดห้าสี่เห็นไหมก็เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว อีกคนหนึ่งสมมติมีมูลนิธิสมาคมท่านก็จะเคลียร์แล้วว่าอ๋อตรงนี้เป็นฐานที่เราต้องยื่นภกดห้าห้าแต่ถ้าเป็นขนส่งเราก็จะเห็นว่ายื่นในภกดห้าสอง ชัดเจนนะ อันเนี้ยจากภาพเนี้ยผมพยายามเขียน เขาเรียกอะไร ผมพยายามเขียนให้ท่านเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยมีแค่นี้แหละ มีสี่ฐาน มีหกกลุ่มที่ต้องเสียภาษีนะครับ ถ้าท่านเคลียร์แล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแบบละเอียดชัดเจนกว่านี้นะครับ ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยมันก็จะมีเริ่มฐานเล็กๆที่ชัดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก่อนไปคลิปหน้าดูตรงนี้อีกนิดนึงหน่อยก็ได้นะครับ เราดูเรื่องฐาน ผมเปลี่ยนรูปแบบให้ท่านเห็นภาพที่ชัดขึ้นเนาะ จริงๆจากภาพเมื่อกี้เนี่ยกับภาพนี้มันจะเหมือนกันครับ แต่ภาพนี้จะชัดขึ้นตรงที่ว่าเราพูดถึงเรื่อง tax base เรื่องฐานภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ย ถ้าเราบอกบอกมีสี่กลุ่มไม่กลุ่มสีแดงนะ เป็นสี่บวกหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าวิธีการคำนวณภาษีคำนวณอย่างไร เราจะเห็นว่าอัตราภาษีเป็นอย่างไร แบบที่เกี่ยวข้องเป็นยังไง กำหนดเวลาที่ยื่นของแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ถ้ากรณีขนคนขนของเสียอัตราเท่าไหร่ยื่นด้วยแบบวันที่มูลนิธิสมาคมคิดอย่างไรครับ เงินได้ทั้งหมดนะ แต่ไม่รวมดังต่อไปนี้เห็นไหมครับ ถ้าเรามองกันแบบนี้เราก็จะชัดขึ้นนะครับ ว่าไอ้มูลนิธิกับสมาคมเมื่อกี้เนี่ยที่ไม่ได้รับประกาศนะ ถ้าเขามีรายได้แต่ไม่รวมตัวไปนี้ ไม่รวมค่าลงทะเบียน ไม่รวมค่าบำรุง ไม่รวมเงินบริจาค ไม่รวมเงินหรือทรัพย์สินที่ได้โดยเสน่หา เห็นไหมได้รับโดยบริจาค ได้รับโดยเสน่หา ได้ค่าลงทะเบียน ถ้าพูดถึงพวกนี้ไม่ต้องเอามารวมเป็นเงินได้ เงินได้ที่ต้องเสียภาษีคือเงินได้ที่ไม่ใช่สามตัวนี้ เพราะไอ้เงินได้ที่ไม่ใช่สามตัวนี้ปั๊บเราก็ไปแยกว่ามันเป็นประเภทไหนล่ะ มันเป็นประเภทที่แปดหรือเป็นหนึ่งถึงเจ็ดถ้าเป็นประเภทที่แปดก็คิดภาษีในการเหมือนเหมาว่าอัตราร้อยละสองของตัวเลขรายได้นั้นเลย หรือถ้าเป็นประเภทอื่นที่ไม่ใช่แปดอ่ะหนึ่งถึงเจ็ดอ่ะก็หักอัตราร้อยละสิบทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยยื่นด้วยแบบภงดห้าห้าเห็นไหมอันนี้เป็นกลุ่มมูลนิธิหรือสมาคมที่เราจะต้องไปยื่นด้วยแบบภงดห้าห้าไงที่เราคุยกันไอ้ห้าห้าหรือห้าสองนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบวันเหมือนกันยื่นภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับตั้งแต่วันที่สิ้นรอบระยะเวลาบัญชีอันนี้ก็ขยายเวลาแปดวันเหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นส่วนตรงนี้ถ้าขนคนขนของเราก็หักอัตราร้อยละสามนะอย่าลืมครับถ้าขนคนเนี่ยเราขนโดยคิดจากตรงไหนครับเท่ากับค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บในประเทศไทยอันนี้ไฮไลท์หน่อยนะมันเป็นตัวที่น่าสนใจครับและถ้าตรงนี้ถ้าพูดถึงการขนของเราจะพูดถึงค่าธรรมเนียมที่ขนของออกจากไทย เฉพาะค่าขนของเฉพาะค่าธรรมเนียมที่ขนออกจากประเทศ กับอีกถ้าเป็นคนเนี่ยคิดเฉพาะที่เรียกเก็บในประเทศถ้าเรียกเก็บต่างประเทศเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว เช็คดีๆว่าเขาเรียกเก็บที่ไหนถ้าเรียกเก็บในประเทศได้ยื่นแบบแน่ๆภกดห้าสองอัตราร้อยละสามภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน แต่ถ้าเรามาพูดถึงตรงนี้นะครับเรายื่นได้ห้าสี่ สองถึงหกหักด้วยอัตราร้อยละสิบห้าถ้าเป็นสี่สิบวงเล็บสี่เงินปันผลเงาะขอไข่เหลือร้อยละสิบ ยื่นภายในเจ็ดวันนะครับเหมือนหักหน้าที่จ่ายเลยนะครับแต่อันนี้ก็ขยายได้เหมือนกันนะภายในแปดวันด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งกำไรตรงนี้ก็เป็นห้าสี่จะเหมือนตัวบนแต่นี่หัก สิบเปอร์เซ็นต์ กับอีกตัวหนึ่งก็มาตราเจ็ดสิบเอ็ดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับภาพนี้กับภาพก่อนหน้าจะเหมือนกันแต่ภาพนี้จะละเอียดในมิติหนึ่งอีกนิดหนึ่งครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงอย่างที่ผมบอกครับท่านอย่าลืมดูครับผู้มีหน้าที่เสียภาษีเป็นใครครับอย่างตัวนี้เราพูดถึงกิจการร่วมค้าอ๋อภาพที่แล้วผมยังไม่ได้เติมคำว่าตลาดหลักทรัพย์ให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นนิติบุคคลที่ต้องเสียภาษีแล้วก่อนหน้านั้นยกเว้น เห็นไหมครับอันนี้ถ้าท่านเข้าใจท่านก็จะรู้ว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษีคือใครเขาคำนวณอย่างไรอัตราภาษีเป็นยังไงแบบที่เกี่ยวข้องแล้วกำหนดระยะเวลาที่ยื่น อันนี้ก็เป็นในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล จบเรื่องของฐานภาษีเดี๋ยวเราเติมเต็มกับคลิปหน้าคลิปนี้ต้องไปจริงๆละสวัสดีครับ